ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เรามี เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ จดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพวนค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ ราคาปกติ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาปกติ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จัดโปรโมชั่นช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ลดทันทีเบื้องต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมส่งฟรี สามร้อย กม.เช่นเดิมค่ะ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาลดแล้วค่ะ ค่ะ เป็นรถเก็บสภาพพร้อมใช้นะคะ ทำสีทั้งคันค่ะ ทำสีทั้งคันนะ ค่ะ ตัวไหนไม่ดีตัวไหนไม่สวยทางร้านก็เปลี่ยนออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามตัวรถณตอนนี้ค่ะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ค่ะ ยางค่ะ ตัวนี้เป็นยางใหม่เนาะ ค่ะ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ ยางหน้าใหม่หนึ่งนุคู่นะคะ เก้าจุดห้า ขีดขอบยี่สิบสองค่ะ เส้นหนึ่งก็ไปแล้วค่ะ หลายตังค์แล้วค่ะ คู่หนึ่ง ค่ะ ดูหม้อน้ำนะคะ หม้อน้ำไหลเวียนปกตินะคะ ดูไอระเหยด้านข้างค่ะ ไอก็ปกตินะคะ ค่ะ ค่ะ ดู พี ที โอ นะคะ พี ที โอ ทำงานปกตินะ ค่ะ ระบบไฟค่ะ ไฟ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะคะ แต่ติดไหม แต่ แต่ไม่มีนะคะ แต่ไม่มีค่ะ ใครหารถคันใหญ่ๆแบบนี้อยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับทางเราหรือเข้ามาชมรถมาทดลองขับ ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ เอ่อ ตัว อำเภอวังสามหมอค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ถนนเส้น อ่า ทางที่จะเข้า ตัวอำเภอเลยค่ะ ถ้ามาจากกุมภาวามาศรีธาตุค่ะ แล้วก็จะเข้าตัววังสามหมอนะคะ ร้านเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็จะเห็นร้านเราร้านแรกค่ะ ถนนเส้นนี้มีร้านเราร้านเดียวนะค่ะ ของตัวอำเภอค่ะ ยังไงก็ฝาก เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้ไว้ด้วยนะคะ คลิปประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นะคะ คันนี้ค่ะ